สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิม วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของน้องลีโอค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่น้องลีโอก็ได้เชิญชวนแม่ๆมาให้กำลังใจทั้งสองงานคือวันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม เป็นงานปิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นงานร้องเพลงงานทุ่งทานตะวันจังหวัดลพบุรีค่ะ เขาจินแล วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นงานคู่กับพี่ซันวงศธร งานนี้นะคะ มีไลอ้อนมาด้วยอีกหนึ่งแต่เป็นงานปีหน้าวันที่ เจ็ด มกราค่ะ กับเทศกาลท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันเขาจินแล เอฟ ซี แฟนคลับแถวลพบุรี ท่านใดอยู่แถวลพบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงสะดวกเดินทางมาให้กำลังใจลูกชายกันได้ รอกำลังใจจากแม่ๆทุกๆท่าน ใกล้ไกลถ้าไม่ลำบากก็เดินทางมาค่ะ งานทุ่งทานตะวัน น้องลีโอขึ้นเวที ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เวลาก็จะประมาณนี้ แอร์ก็แจ้งคิวงานล่วงหน้าให้แม่ๆได้รับทราบกันจะได้เตรียมตัวทันนะคะ ใครที่ไปไม่ได้ก็รอชมไลฟ์สดจากเพจน้องลีโอไมค์หมดหนี้ แต่คนละ feel แน่นอนค่ะ ถ้าไปหน้าเวทีก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่ง ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ